สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะ ทุกครั้งที่คิดถึง ท่านผู้ที่เข้ามารับชมคิดถึงใคร อันนี้ผมไม่ทราบนะฮะ แต่ทุกครั้งที่คิดถึงนะฮะ ถ้ามันมีความคิดถึงขึ้นมานะฮะ หนึ่ง สำหรับผมนะฮะ คิดถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้องญาตินะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมคิดถึงเป็นอันดับแรก อันดับที่สองนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็สำหรับความคิดถึงนะฮะ ก็ส่งต่อไปให้สำหรับคนที่คิดถึงแล้วกัน ความคิดถึงของคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลแต่ละคนนั้นคิดถึงใคร สำหรับผมอันดับแรกก็พ่อกับแม่ก่อน แล้วก็ครอบครัวนะฮะ และขณะนี้ผมก็มีครอบครัวแล้ว สิ่งที่ต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกก็คือแม่ เพราะว่าพ่อเสียไปแล้ว อันดับที่สองก็คือครอบครัวของตัวเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ จงมีความสุขสวัสดี เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ